ผม NowGamerTv นะมาเล่นไมน์คราฟกันนะครับ ไปเลยครับ อ่ะ อยู่ไหนนี่ What แมปอะไร แมปอะไร ทำไมเราได้นอก แทนที่ได้ได้อยู่ข้างใน แมปอะไรวะ ต้องเจาะไปดูแล้ว เราได้อยู่ตรงนี้ ดูการทหารเข้าไป อาจจะไม่มีอะไร What the fuck แหลก มันแหลกแล้ว เราอยู่ไหน เราต้องเข้าไปนี่ เจาะเจาะเจาะ อะไรวะนี่ ไม่เราได้อยู่ด้านนอกเราต้องอยู่ด้านในสิ วางป้ายทำไมทีมือเปล่า จะ อ๋อรู้แล้วมันต้องให้เริ่ม เล่น เล่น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  ต้องเจาะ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 ทำการเจาะครับ What the fuck งงจริงๆเลยเล่นอะไรของเธอ ขึ้นอันนี้หรือเปล่า ขุดขุดขุดอืม โอ้ย อย่างเอมัน อย่างเอมันจะโดดยังไง อะไรกัน โอ้มัน จะพูด จะพูด เลย เลย ต้อง จะพูดพูด จะ เฮ้ย อันหนึ่ง เดี๋ยวครับ ขอปรับแป๊บ มองเห็นไหมครับ นี่เห็นชัดเจนเลย โหลดแมปอื่นก่อนนะครับแป๊บนึง ไปโหลดแมป โหลดแมปก่อนนะครับ ผมชอบเข้าไปตรงนี้ครับ What the hell อะไร อะไร อะไรวะ ก่อนลืม ก่อนลำคอคือพี่โลก คือพี่โลกเล่นแบบนี้กันเลยนะครับ มันต้องเล่นทั้งหมดสี่คนนะครับผม นี่ก็คือเล่นกันสี่คนได้นะอ้าว นะครับ ตืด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 โอ้ตืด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  ทุยทุยทุย ไปกันดึก ดึกเข้ามา กันนะครับผม ไปต่อ โตมตุ่ม ออกนะครับผมผมก็กินผมกาก นี่ครับผมมันจะเป็นอย่างนี้นะ เริ่มแรกมันน่าจะอยู่ตรงไหนวะ นี่เริ่มแรกอยู่ตรงนี้ครับ มันจะมีให้ สี่คนนะครับผม อันนี้มันคืออะไร มันคืออาวุธที่ขุด นั่นเองนะครับ อะไร อะไรไม่รู้นะครับ มันบอกว่า พาสปอร์ตให้กดตรงนี้นะครับ อะไรนะครับ ผมขอ เปลี่ยนผมจะเล่นคนเดียวนะครับ คลิปหน้าอาจมีคนมาเล่นด้วย เอามาทำไมเนี่ยฮะ เดี๋ยวแป๊บ หนึ่ง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ปล่อยอุจจาระนะครับ <laughs> ทุย กดตัวนี้นะกดปุ๊บ เรามันต้องมายืนอยู่สีเหลืองตัวนี้นะครับ เซฟไหม ข้าม มีที่ซ่อม ผมซ่อมได้เลยครับ โอ้ยรู้สองอันนี้วะ จะอยู่สีไหนสีเขียวดีกว่า ผมชอบสีเขียวนะ หนึ่งสองสามไป เอา ไม่เด้ง Let's go. โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โอ้ไปไม่ได้ทีดี เขา ก็ใช้บล็อกเป็นประโยชน์นะ ช่วยด้วย จะเป็นยังไงครับ ทำได้ไงให้ต่อยได้ฮะ ไปเลยนะครับ อุ้ยอุ้ยตก ตก ไปเอาบล็อกเรา นี่ไงเลเวลห้า ไปเอาบล็อกแป๊บ นะครับไปเอาบล็อกคนอื่นในกระผม ไปขโมยเมื่อกี้เจอแอปเปิลทอง เยี่ยมเยี่ยมไปเลยนู้ มีเมื่อตรงนี้แอปเปิลทอง ไปกันนะครับ ต้องอยู่ห่างๆนะครับ จุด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  ว้าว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  ว้าวว้าว โอ้รู้แล้วมันคืออะไร เฮ้ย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  ระเบิด ตุ้ม แมป แมปเอามาทำเพื่ออะไรครับ แบบเละครับ ใจ ทำด้วยอะไรครับ ทำด้วยอะไร What the fuck ไปครับ ใจทำผมอู้ระเบิดออกมาทำไม กูตก เกือบตก ไม่มี ไม่มีอู้อุ้ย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  ต่อบล็อกครับต่อบล็อก เมื่อกี้เกือบตกเลยนี่นี่ครับนี่ ตัดไป ปุ๊บปุ๊บปุ๊บจับ โอเคมันทำเลยตกใจหมดเลย จะฮึบปุ๊บออกไปน้อง ข้าไม่โดนหรอกน้อง ข้าฉลาดกว่าเจ้านี่นะ จะจะฮึบฮึบ หมามาทำไมครับ เฮ้ยดับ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  ลงไปใส่หนู ดาบ แอบเสนียเลย ตกใจหมดเลยนึกว่า ขุดขุดขุดเฮ้ย เฮ้ย อาวุธอาวุธ เทปเทปใส่ชุดเกราะแป๊บ ปะ แต่มันทำด้วย เฮ้ยเจ้า ฮัจ้า ฮัจ้า ฮึบ ใครโง่ครับใครโง่ใครโง่ เอามาทำไม ไม่อยากได้สุนัข